Safe zone
Safe zone อ๋อ ตรงนี้คือ safe zone เอ๊ะ หรือตรงนั้นคือ safe zone วะ
หรือนี่คือ safe zone แล้วเราวิ่งเข้าไปมันจะกลายเป็น
ตรงไหนคือ safe zone เออ ตรงนี้น่าเป็น safe zone เพราะมันมีของขาย อุ้ยโอ้โหโอ้โหไหนบอกว่า safe โอเค safe อยู่ safe อยู่
รัฐ รัฐทวี
โอ้ย แต่ตรงนี้มันน่าจะเข้ามาไม่ได้ว่ามันเป็นที่เล็กๆคล้ายๆ
ใช่ใช่
Color or Die โอ้โห นี่มันจำเป็นไหมที่อาไคต้องมาหนีสปีชีส์เดียวกันเองเนี่ย
อย่าติดบักกันตรงนี้ขอร้อง
หาประตูเขียว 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 นี่ไง ประตูเขียว Green key Green key Green key แล้วไม่มีไม้
เยี่ยม
เราต้องมีไม้หรือเปล่า
8 3
เราถึงจะไปเอา blue key ตรงนี้ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงนะ ฉันได้ยินเสียง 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 ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
ใคร โอเค
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่นะ
Help me Can you help me นี่ไงเจอกันแล้วตัวเองแต่อีตัวเอง
ผมผู้
แหมตายเหมือนกันนะดีแล้วอ่ะ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะอะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
คือเขาไอ้นี่กันอยู่สองคนนะส่วนเราก็ตายกันอยู่สองคนนะ
เจอกุญแจเขียวแล้ว
อืม ไม่เจออยู่ไหนอะมารับหน่อยดีตรงที่เคยติดอยู่ด้วยกันที่เป็นห้องที่มีกุญแจแดงอะ
โอ้โห หนูมันตามเราอะดิ
หนูมันตามกู
ปุ๊บลงมาอ้าวใคร
ชิบหายแล้วเต้า
เอา
หลัง
โอ้
ตก
หลัง
วิ่งไปใครวิ่งไป
เอาทำไงอะ